สิบคำศัพท์ที่คนไทยมักออกเสียงผิด มาดูว่าคุณนี่ออกเสียงถูกกันกี่คำ คำแรกนี่กินซุมื้อเลย ช็อกโกแลต ภาษาไทยเราจะออกเสียงทุกพยางค์แม่นบ่ภาษาอังกฤษบ่แม่นเด้มันออกเสียงว่า chocolate chocolate ออกเสียงเป็นคำเดียวๆได้แล้ว เอามาอยู่ในประโยคให้ได้ด้วยนะคะ I know you like chocolate. I know you like chocolate. ฉันรู้ว่าคุณน่ะชอบช็อกโกแลตนะ คำที่สองบ่แม่น comfortable เด้หนูให้คุณเดา มัน stress หรือว่ามันเน้นเสียงที่พยางค์ไหน ยอมยังนี่ ยอมซะสัวพยางค์แรก comfortable comfortable สะดวกสบาย หรือว่าสบายจังซี่เนาะ น้ำมันบ่แม่น oil จังซี่เด้ oil oil ต่อไปนี้เวลาเรียกหมู่เนาะ เฮ้ย oil ไปไหนหรอหมู่บ่หันเดสู่ส้มเขานี่บ่แม่น orange จังซี่เด้ orange orange น้ำส้มก็บ่แม่น orange juice คุณพูดจังซี่แม่นบ่ฉันรู้หมดเด้ orange juice orange juice. Would you like some orange juice? รับน้ำส้มสักนิดนี่จ้ะลูก ผัก ยากที่สุดเลยบ่แม่น vegetable จังซี่เด้ตัว V บ่แม่นบ่แหวนเนาะ เอาฟันบนนะคะ แตะริมฝีปากล่าง vegetable vegetable ทำไมไม่กินผักล่ะ Why don't you eat vegetables? วันพุธก็บ่แม่น Wednesday Wednesday Wednesday. See you on Wednesday. เดี๋ยวเจอกันวันพุธนะจ๊ะแถมเขานี่ วันพฤหัสก็บ่แม่น Thursday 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 จะเอาให้ครบวันเลยก็รอบหน้าเด้อ ประวัติศาสตร์ เรียนมาตั้งแต่มหนึ่งบ่แม่น history เด้ history history หนูเพิ่งรู้ตอนมสามน่ะ ปลาแซลมอนมากหลาย salmon salmon บ่ออกเสียง L เด้บ่แม่นแซลมอนจังซี่เด้ salmon คราวนี้จะมาสอนให้รู้จักคำว่ารักบ่แม่น love I love you จังซี่เด้ love love I love you. ฉันรักคุณนะ Do you love me? คุณรักฉันหรือเปล่าอะเกลียดปากเจ้าของพูดอีหลีเถอะเออเวลาคำนี้หลายคนออกเสียงบ่ได้บ่แม่น time จังซี่ time time มันเหมือนสระไออีร่วมกันอย่างรวดเร็ว time What time is it? โทษนะกี่โมงแล้วอะออกเสียงไม่ถูกเลยไม่เป็นไรค่ะ เทคนิคคือฟังให้เยอะที่สุด ออกเสียงเป็นคำๆให้ได้ก่อน แล้วเอามันมาอยู่ในประโยคให้ได้ ฝึกฝนเท่านั้นจะทำให้คุณเก่งแต่เอาอีหลีเด้ถูกกี่คำนี่